อากาศบริสุทธิ์ด้วยเครื่องฟอกอากาศ Beyond Microplasma by Sulian เครื่องฟอกอากาศ Beyond Microplasma มาในขนาดที่ใหญ่ เหมาะสมกับห้องนอน ห้องนั่งเล่นเป็นอย่างมาก เครื่องฟอกอากาศนี้สามารถตั้งในห้อง เครื่องเดียวจบครับ กรองอากาศได้อย่างสบายสบายเลยครับ ด้านในของเครื่องฟอกอากาศจะมีแผ่นกรองขนาดใหญ่ เท่ากับกระดาษ A3 ใหญ่มากๆ และมีแผ่นกรองถึง 4 ชั้นด้วยกันนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าแต่ละชั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ชั้นที่ 1 แผ่นกรอง Washable P Filter สำหรับกรองอนุภาพที่มีขนาดใหญ่ เช่น เส้นผมหรือขนสัตว์ แผ่นนี้สามารถล้างทำความสะอาดได้นะครับ ชั้นที่ 2 แล้วครับ Nano Silver สำหรับกรองอนุภาพขนาดเล็ก เช่น เชื้อรา แบคทีเรีย ฝุ่น รวมถึงสารที่ก่อภูมิแพ้ครับ แผ่นกรองชั้นนี้ล้างทำความสะอาดไม่ได้นะครับ แนะนำให้เช็ดหรือดูดฝุ่นเอานะครับ ชั้นที่ 3 แล้วครับ Carbon Filter แผ่นนี้สำหรับกรองกลิ่นเหม็นหรือควัน แผ่นกรองชั้นนี้ทำความสะอาดไม่ได้นะครับ แนะนำให้เช็ดหรือดูดฝุ่นนะครับ ชั้นที่ 4 เป็นชั้นสุดท้ายที่พิเศษสุดๆ คือแผ่นกรอง True HEPA แผ่นกรองนี้เป็นแผ่นกรองแบบมาตรฐานที่ถูกใช้ในห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ ห้องผ่าตัด ห้องแล็บ หรือแม้แต่สถาบันอวกาศนาซา แผ่นกรองนี้มีประสิทธิภาพในการกรองอนุภาพขนาดเล็ก 0.3 ไมครอน ได้ถึง 99.97% ดังนั้นใครกังวลเรื่องอากาศเป็นพิษ หายห่วงได้เลยครับ เพราะชั้นกรองชั้นนี้สามารถกรอง PM 2.5 ได้ด้วยนะครับ และยังไม่หมดเท่านี้นะครับ นอกจากจะมีแผ่นกรองถึง 4 ชั้นแล้ว เครื่องฟอกอากาศเรายังมีนวัตกรรมที่เราเรียกมันว่า Ion Technology ตัวไอออนนี้เนี่ยครับประโยชน์ของมันคืออะไรครับ ตัว Ion Technology นี่คือการสร้างไมโครพลาสมาคลัสเตอร์ซึ่งประกอบไปด้วยไฮโดรเจนและออกซิเจน ตัว Ion Technology นี้จะปล่อยกลุ่มอะตอมที่มีประจุไฟฟ้าออกมา ซึ่งประจุลบจะทำให้อากาศบริสุทธิ์และขจัดฝุ่นละอองได้ดีเลยครับ บอกได้เลยนะครับ ประสิทธิภาพของเครื่องฟอกอากาศ Beyond Micro Plasma จากซูเรียนนี้ อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ และเพื่อดูแลคุณและครอบครัวของคุณให้ได้อากาศที่ดีและบริสุทธิ์ครับ คุณครับ อากาศเป็น 1 อ ของ 5 อ นะครับ ที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเรามากมายทีเดียว ดังนั้นเนี่ยครับ ถ้าเราไม่มีอากาศที่บริสุทธิ์ เราหายใจเข้าไป จะเป็นแหล่งสะสมสิ่งต่างๆ มากมายที่ทำให้เกิดโรคร้ายหรือเชื้อร้ายในร่างกายของเรา ท่านใดสนใจและอยากจะเป็นเจ้าของเครื่องฟอกอากาศตัวนี้แล้วก็สามารถติดต่อนักธุรกิจซูเรียนทั่วประเทศได้ และเอเจนซี่ทั่วประเทศเช่นกัน เครื่องฟอกอากาศ Beyond Microplasma by ซูเรียน สวยหรู เหมาะและคู่ควรกับทุกๆ บ้าน อากาศเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราได้หายใจเข้าไปทุกๆ วัน ผมขอแนะนำเลยนะครับ เครื่องฟอกอากาศ Beyond Microplasma by ซูเรียน ถ้าไม่ดี ผมไม่บอกต่อจริงๆ นะครับ